สอนวิธีการหลบหลีกด้วยการใช้เชือกค่ะ อันดับแรกตั้งการ์ดมวยก่อนนะคะ ตรงเชือกตรงนี้ให้ปรับระดับประมาณคอเราหรือไม่ก็ศีรษะก็ได้นะคะ แล้วจินตนาการว่ามันคือหมัดของคู่ต่อสู้ ทีนี้เราจะมุดไปโดยการก้าวขา ย่อลงเหมือนสควอตนะคะ แล้วก็กลับมาอย่างนี้นะคะ ขึ้นมา ย่อขึ้น ระหว่างย่อมีการ์ดด้วยและไม่ก้มหัว เราจะมองตรงไปข้างหน้า ให้เห็นคู่ต่อสู้นะคะ ทีนี้สิ่งสำคัญเลยคือบางคนชอบไปแล้วชิดอย่างนี้ชิดขารวบขาเข้าหากันหรือใกล้ๆกัน พยายามถ้าฐานเราเท่าไหนเวลาไปให้ฐานเท่าเดิมนะคะ อย่าไปรวบชิดเพราะว่าอะไร ถ้าขาเรามันอยู่ติดกันเมื่อไหร่ คู่ต่อสู้สามารถเตะกวาดรวบเดียวรวบสองขาเราล้มได้เลย ฉะนั้นพยายามตั้งขาให้มีความห่างเท่าเดิมนะคะ แล้วก็มุดย่อขึ้นย่อลงลักษณะนี้ ตัวนี้สามารถเอาไว้หลบหมัดฮุกได้นะคะ หลบอะไรที่มันพุ่งมาหาเราว่าเราก้มเพื่อหลบมันนะ อันนี้ก็คือวิธีการฝึกในวันนี้ค่ะ